ดูท่าทางชอบแล้วแหละ
หรือถ้าทางชอบพี่พี่แพทถูกใจแล้วใช่ไหมพี่
ผมยังบอกไม่ได้นะวินาทีนี้
นี่
กีตาร์มันเหมือนผู้หญิง
นี่
บางทีคุยครั้งแรกเจอครั้งแรกอาจจะชอบแต่วันที่สองวันที่สามมันจะเปลี่ยน
ครับผม
อ่า
อาจจะเปลี่ยนไปความรู้สึกนั้นมันอาจจะมันไม่ได้คีปเหมือนวันแรก
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมันเวียนไปแวะไปเล่นแวะไปคุยแวะไปจับเรื่อยๆ
อ๋อ
ถึงจะมั่นใจว่าเอ้ย ตัวนี้แหละใช่
อ๋อถึงว่าเมื่อกี้คุณเขินๆนะครับ
เขินมากเพราะเจอครั้งแรก
เอ้ยน่ารัก ขอบคุณค่ะ
อ๋อถึงว่าเมื่อกี้คุณเขินๆนะครับ
เขินมากเพราะเจอครั้งแรก
เป็นผู้หญิงอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ยังไม่ได้สร้างความคุ้นเคย
ครับผมต้องคอยเรียนรู้อย่างนี้เหรอพี่
ต้องคอยเรียนรู้อีกเยอะ
ถ้าทุ้มๆเนี่ยเสียงเหมือนน่าจะถูกใจพี่แพทแล้วถ้าเป็นผู้หญิงล่ะพี่
ผู้หญิงเสียงทุ้มก็มีเสน่ห์นะ
เหรอคะ
ใช่
อย่างเงี้ยนะครับเจอพี่แพทสวัสดีค่ะ
แล้วก็กล้ามหัวไหล่ใหญ่ๆก็กล้ามหัวไหล่ใหญ่ๆ
เอาจริงๆสเปคเป็นยังไงพี่ถ้าพูดถึงผู้หญิงแบบในสเปคอะไรเงี้ย
ผมไม่มีสเปคหรอกแต่ถ้าเป็นผู้หญิงที่เล่นดนตรีได้ชอบดนตรีอย่างเงี้ยมันก็คะแนนนำเลยล่ะสำหรับผมอะคิดว่าอยู่ด้วยกันแล้วน่าจะมีความสุขนะไม่แบบถ้าอยู่ในบ้านก็แบบอบอวลไปด้วยเสียงดนตรี
ครับ
อะไรเงี้ยมัน
ฟิกเครื่องไหมคุณฟิกเครื่องไหมเครื่องดนตรี
ต้องอ่าต้องแบบ
ก็จริงไม่จำกัดนะ
จำกัดแค่เฉพาะเครื่อง ถ้าชอบเล่นขิมมาก
ก็ได้นะ
ตื่นเช้ามาก็เล่นขิมก่อนนอนก็เล่นขิม
เหรอฮะแล้วเขาทำ
ครับผมช่วงตอนเที่ยงเที่ยงเล่นแค่อีกแล้ว ได้ไหมฮะ
แล้วทำไม่เขาทำงานทำการอะไรไม่เขาทำงานทำการอะไร